รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงพฤติกรรมไม่เหมาะสม ความรุนแรง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรชวนผู้ปกครองมารับชมด้วยกันนะจ๊ะ FIN FROG Thailand เสนอ
เอ้ยลงไปดิ มันลงไม่ได้
โดดลงมาทำเหี้ยเลย
บอกแล้วมันไอ้นี่ที่เลนมันมันเยอะ บอกมันลงไม่ได้ มันต้องไม่ฟัง
ตัวเฮียครับ มีตัวโดนแน่นอนครับ ลงน้ำไปเอาเลยครับ ลองรองเท้าหายด้วยนะขอตังค์ลูกพี่ซื้อรองเท้าด้วยเฮียห่วย
นิวมาจากนรกครับปลาช่อนสายไฟค่าสายไฟแดกซะงั้นน่ะฝากด้วยครับอย่ายางค่ายฟิน รีบๆพูดหน่อยไม่แบตจะหมด ฝากด้วยครับ
ไม่ไหวหรอก
มึงไปถามความเห็นมาช่อนก่อนไหมพี่อ่ะ เออ อืมไปถามไอ้ตัวไอ้ตัวไม่ใช่ปลาช่อนนี้อ่ะ
เชี่ยตัวใหญ่ด้วย
เอาขึ้นได้เหรอทีนี้ อุ้ยตัวใหญ่ว่ะ
อุ้ย ใหม่ล่าสุด ตอนนี้อยู่ในระหว่าง test นะครับ เป็นเหยื่อยางตัวใหม่ของค่ายฟิน ยังไม่มีชื่อเสียงเรียงนามเลยฮะ test อยู่ กัดดีแน่นอน ดูตัว ครับ
น้ำหนักเป็นไงน้ำหนัก
โลฟา
โอ้
ฝากมาด้วยครับ อีกตัวครับปลากระสง นี่ครับเหยื่อใหม่ครับเป็นอยู่ในระหว่าง test ครับ ยังไม่มีชื่อรุ่นนะครับ ฝากไว้ด้วยครับเหยื่อยางค่ายฟินใหม่ล่าสุด
นี่ครับเหยื่อใหม่ ของค่ายฟินครับ ลูกยอสีน้ำตาล กับปลาช่อนไซส์เครื่องๆครับผมปลาช่อนนครชัยศรี ฝากด้วยครับเหยื่อใหม่ค่ายฟิน แล้วพบกันเร็วๆนี้แน่นอนครับผม นี่ครับตัวเฮียสีเขียวตื้ออยู่ นานพอสมควรครับปลาเดี๋ยวนี้ต้องตื้อนะครับ ปลาช่อนนครชัยศรีฝากด้วยครับตัวเฮียสีเขียวเหยื่อยางค่ายฟินมีไว้ไม่อดตายครับผมนี่ครับ อีกแล้วครับท่านผู้ชมหมายเดิมกับตัวเล็กเซ็กโฟนครับผม test test ครับผม test ครับเหยื่อตัวใหม่ของค่ายฟิน อยู่ในช่วงการ test ครับผมแล้วพบกันเร็วๆนี้แน่นอน
นี่ ปลาช่อนไซส์สวยเลย จุดจวดเต็มคำนะครับผม นี่เป็นไง พีหนึ่งฟินอีกเช่นเคย นะครับ จับยาก พี พีหนึ่งฟินนะครับผม น่าเสียดายนะครับ ตอนตั้งกล้องไม่กัดนะครับพอไม่ตั้งกล้องกัดอีกแล้วนะครับ แม่ง เต็มเต็มคำกับจุดจวดกับยางหลังอ่อนโคตรฟินครับผม เป็นข้อ เป็นข้อไม่เซ กบยางหลังอ่อนจุดจวดนะครับไว้ใจได้แน่นอนครับกับข้างทาง โคตรฟินครับผมรักนะจุ๊บจุ๊บ
นะครับช่วงนี้พักเที่ยงนะครับ เราได้อยู่กับป้าไก่เจ้าขุนทอง เด็กหลาย ๆ คนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จัก
เปียกๆด้วย ไก่พื้นที่เมื่อกี้เลย
ไอ้เหี้ยขัดไอ้เหี้ยขัดเลยสัตว์ ไม่ล้างตูดเลยเหรอ
ไก่แจ้ร้านร้านก๋วยเตี๋ยวไข่พี่อะไรนะ
ใช่ เฮ้ยผมเอามาผมจะมาตกปลาด้วย
ป้าอะไรนะ
อืม
เตี๋ยวไข่ในซอยวัดดอนขนากอย่างนี้เลยยกนิ้วให้เลยครับอร่อยมากนะครับใครมาตีปลาแถวนี้ก็แวะมากินได้นะครับวันนี้นะครับเรามา
สุดยอดครับ
ออกมาเทสเหยื่อตัวใหม่ค่ายฟิน หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตานี่ตัวนี้
ครับ
เราทำเสร็จมาแล้วนะครับ เสร็จในส่วนของลักษณะ กับอ่าลายเรียบร้อยแล้วอยู่ในช่วงการ test นะครับก็วันนี้
ไก่ยังชอบไก่ไก่ยังชอบอ่ะ
test เป็น
ไก่เออเออเห็นนะดีไหมดีไหมดีไหม อ่าดี
นี่นะครับเก็บตังค์รอได้เลยนะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะแต่ติดอยู่ปัญหาเดียว
อะไรอ่ะ
แม่งตั้งชื่อไม่ได้ว่ะ ให้คุณผู้ชมมาช่วยตั้งชื่อดีกว่า
เอางั้นเหรอ
รุ่นเนี้ย
เอาเหี้ยอะไรมาใส่หัวกูอีกเนี่ย
ดี โอ้โหแมว <laughs> มั่วไปหมดเลยนี่ร้านก๋วยเตี๋ยวหรือสวนสัตว์เนี่ย
ผมผมเป็นคนรักสัตว์จริงๆ
อ่านะช่วยคุณผู้ชมเนี่ยที่ชมคลิปนี้อยู่เนี่ยลักษณะหน้าตาเป็นแบบเนี้ย
อ่าช่วย
หน้าตาเป็นแบบนี้
ช่วยช่วยตั้งชื่อหน่อย
เออช่วยกันตั้งชื่อหน่อย นะครับเปิดโอกาสนะครับให้คุณผู้ชมกับ เอฟ ซี ชาว FIN FROG Thailand นะครับช่วยกันตั้งชื่อเหยื่อตัวใหม่ค่ายฟินรุ่นนี้ให้หน่อย
อืม
ว่าสมควรจะชื่ออะไรนี่
ใคร ตั้งแล้วผมถูกใจนะเดี๋ยวมีรางวัลจากผม
อ่า
จริง
อะไร
บ็อกเซอร์เก่าๆตัวหนึ่ง
<laughs> บ็อกเซอร์มือสอง
เออ
แล้วก็เมื่อเช้าปลากัดดีมากเลยนะครับแล้วก็ได้ test เหยื่อตัวนี้ไปในตัวด้วยหลังจากนี้เราจะ
ครับผม
test กันอีกประมาณสามปี
ครับ
นะครับแล้วก็
โอ้ตายนะไอ้เหี้ย
<laughs> ให้วางจำหน่าย
ไม่ได้
test อีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับ
แป๊บหนึ่ง
แล้วก็
ได้ได้เสียตังค์แน่นอนครับผม
อ่ารอติดตามได้เลยเดี๋ยวจะมีวางจำหน่ายเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ
อ่าเบื้องเบื้องต้นนี่ เขียวฟ้าวแน่นอนครับผม
อ่าแต่ในคุณลักษณะเนี่ยเรายังไม่บอก
ยังยังไม่บอกไม่บอก
เราเราให้ไปดูในคลิป
ใช่ให้ไปพิสูจน์ทราบมันเอาเองดีกว่า
อ่าไปดูทราบเองว่า
เออเดี๋ยวมันจะ
มันเป็นยังไง
เออเดี๋ยวจะหาว่าพูดเกินจริง
นะ อ่า
เออของเรา
คือของค่ายฟินไม่ดี
มันดีอยู่แล้วเฮ้ย
คือถ้าไม่ดีไม่ทำ
ไม่ได้มั้ง
<laughs> งงนี่อ่ะ
ถ้าถ้าเราเราเท่าไปต้องดีเออ
ต้องดี นะครับขอ test อีกสักพักนึงก่อนนะครับเก็บตังค์รอไว้ได้เลยเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อหาเกมเล่นสนุกๆนะครับแล้วก็
ครับ
แยกย้ายกันนะฮะซึ่งเมื่อเช้าปลากัดดีมากนี่ เที่ยงเองนะครับได้ช็อตปลากัดร้อยกว่าช็อต
คุยเจ๊
ปลาประมาณเจ็ดสิบแปดตัว <laughs> หลุดไปประมาณหกสิบฝ่า
ปลุกคุยไก่ดีกว่าว่าไงแจ้
ไปครับไปดูช่วงบ่ายครับ
ว่าไงแจ้ลูกพ่อ
เท่านั้นเลย
อ่า สายสวยครับ สีเปรี้ยวสีแดง อย่ายางค่ายฟินฝากด้วยครับ อ่าครับ ฝากด้วยครับ กับเหยื่อยางค่ายฟิน อ่าโลไม้แอลสีเหลืองครับกับปลาช่อนไซส์ พอได้ ฝากด้วยครับ
ไฟสวยแล้วครับนี่ ไอ้ปังมีเสียงนะ กระส่งบ้านแพ้วนะ ติดตามชมนะวันนี้สนุกแน่นอนนะที่ราชบุรีบ้านแพ้ว ครับ ตัวที่สองนะฮะ อุ้ยกินวุ่นวายเลยแต่ กัดมาสองตัวเป็นปลากระสงมาเลยนะครับไซส์ใหญ่นะเกือบเกือบโลเลยนะฮะลายสวยมากนะครับนี่ ดูลายมันนะ เหมือนเดิมฮะ ไอ้ปังไอ้ปังตัวเดิมเลยสีขาว เดี๋ยวให้ดูเหยื่อแม่งกัดตุ้ม กัดโคตรแรง นี่ นะผลงานอย่างค่ายฟินก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สุดยอดมีตัวโดนแน่นอน ฮัลโหลฮัลโหล test ปลาช่อนอีกแล้วครับ ตัวที่อะไรไม่รู้ก็ เจอกัน นะเดี๋ยวลุยตัวต่อไป รถมา
Test ครับผมเหยื่อยางตัวใหม่ของค่ายฟินอยู่ในช่วงการ test แล้วพบกันแน่เร็วๆนี้ปลาเกลือ มีปลาเกลือไว้ไม่อดตายแน่นอน
ครับ
ตัวเล็กเซ็กโฟนครับ ปลาเกลือ เอาไว้พอก่อนไอ้สัสพูดไม่ได้
เคยแข่งเลยเนี่ยกูเนี่ย
ตัวเล็กเซ็กโฟนครับปลาเกลือ
จะจวดเต็มคำครับผมงานปลาช่อนไซส์สวยเลย นะครับ พี อี หนึ่งอีกเช่นเคยฝากไว้ด้วยนะครับกับเหยื่อยางค่ายฟินทุกรูปทุกแบบ เอาอยู่แน่นอนโคตรฟินครับ กระเบนฟินครับผมเป็นไง ดู งานดูรอยแตกทุ่งเฟี้ยง <laughs> ฝากด้วยนะครับกับกระเบนฟินนะครับผม เอาอยู่แน่นอนนะครับหมายข้างทางอย่างนี้นะครับไปใจได้ฝาก อย่างนี้ พอพอพอเดี๋ยวรู้เยอะ
สวัสดีครับ
นี่บอกแล้วว่าโดน
มึงต้องโทษไอ้นัทไอ้นัทไอ้นัทส่งซิกไอ้นัทบอก
อะไรเนี่ย
แดกน้ำไม่ได้เลยเมื่อกี้
ไอ้คลิปเปียก
สัตว์
คลิปเปียกนี่เล่นได้ทุกคลิปเลยเนี่ย
แม่งลง
ต่อยแม่ง
ยังไม่ได้เล่นเลยล้วงเฉยๆ
ไอ้เหี้ยแล้วข่าวมานะเอกแม่งเขียวด้วยไอ้สัตว์อ่ะช่วงเล่นเกมนะครับเป็นเกมมีสี่คนนะครับวันนี้ก็คือมีสี่คนเลยตัวดังของฟิ
ลองจากกันเลย
พี่มาด้วยฮะ
นฟ็อกเลยมีน้าเอกน้าก๊อฟน้าออมน้าเต้นะครับ
พี่ เอาตัวดังตัวดัง
เอาถุงเท้าเนี่ยใส่ข้อหัวคนละข้างนะครับแล้วให้อีกคนเนี่ยยืนเฉยๆอีกคนเนี่ยนอนลงไปที่พื้นนะครับแล้วก็ดึงจนกว่ามันจะหลุดใครดึงได้หลุดพอหลุดไปเสร็จปุ๊บจากคนนึงเนี่ยอีกคนนึงต้องมาช่วยดึงออกจากอีกคนนึงให้หลุดใครหลุดสองข้างก่อนชนะเข้าใจป่ะ
แล้วดึงเอาแล้วเอาอะไรดึงอ่ะ
ก่อนหน้านี้
เอ้ยทำไมมันมีมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาต้องใส่ขา เฮ้ยเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาด
แต่ขาเลยอ่ะ
อ่ะเข้าใจยัง นะครับคุณผู้ชม
ยังหายใจ
น่าจะเข้าใจนะแต่จะก็ไม่เข้าใจไปดูในเกมนะครับคนแพ้นะครับถูกทำโทษโดยการ
เฮ้ยไม่ไม่ เฮ้ยแม่งหน้าเปลี่ยนหน้าเปลี่ยน หน้าเปลี่ยน
กินโอริโอในรูปแบบของ FIN FROG THAILAND แล้วกันบิดชิมครีมแล้วก็จุ่มนมไปชมกันครับ
หุยสัตว์เอาตายเลยดีกว่า ไอ้เหี้ยแม่งดึงไม่แม่งดึงไม่ออกหรอกไอ้
ไอ้เข้าได้แค่นี้เองพี่วู
ได้
เหี้ย
ค่อยๆค่อยๆเข้าเชื่อดิ แล้วมันจะแบบมันจะบี้
เฮ้ยกูหายใจไม่ออกว่ะ
มึงก็เถิบเข้ามาก่อนสิไอ้เหี้ยมันก็ดึงตึงเออ นั่นแหละเอกนี่ได้โถเพื่อนลื่น
เอาใส่เลย
ไอ้เหี้ยปากเขาเบี้ยวทำให้กูทุเรศอุบาท
เออเลื่อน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 
เลื่อนเลื่อนดึงดิดึงดึง
อุ้ยเจ็บตาว่ะ
ดึงเอาไม่เข้าหน่อย
อ๋อมันมันล็อกอันนี้ ก็ย่นมาตรงนี้ก่อนเนี้ยเนี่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 ย
เออ
ย่นมาก่อน
อุ้ยเรียกกระชับจังวะ
เออเออ
อุ้ยอย่าตบดิอุ้ย พอแล้วไอ้สัตว์
เอ้ยลึกๆหน่อยดี
อ่าได้รู้เรื่อง
อ่ะมึงอย่าดึงตึงมันเดี๋ยวมันมันชนะนะ เออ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 หันหันหน้าไปนู้นเอกหันหน้าไปนู้นเออเดี๋ยว
มึงยืนอยู่เฉยก่อน นะคนดึงเหรอ
ได้เอา ไม่ได้เอา
ใครคนดึงนี่คนดึงเหรอ
ใครจะเป็นคนดึงแล้วแต่
กูเป็นคนดึงมึงนั่งก่อน
อ่า พอพี่สูง
เออ ไปยัง
สาม สองหนึ่งเริ่ม
มึงนั่งดิมึงนั่งมึงนั่ง
โอ้ย
อ้าวขาดเอาดิเมื่อช่วยกันดึงออก
ขาด เอาดิดึงดิ มันขาดต้องดึง โอ้ย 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 โอ้ย
ไม่ออกไอ้เหี้ย
เอาดิดึงดิ
มันไม่ออก
มา
เฮ้ยกูจัดเฮ้ยแบบ
ดึงนอนดิพี่นอนดิอย่า
ดอนเหี้ยเลย โอ้ดึง มึงเฮ้ยอะไรนะ เฮ้ยเขาเรียกว่าจะ ยี่หายใจไม่ออกไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเหมือนออกไปจากไหนดักแด้
ยังไม่หมด
โอ้ยกูกูสัตว์โอ้ย โอ้ยขอขอเปล่าเอาเปล่า โอ้ยเอาเปล่า
ยังไม่หมด ยังไม่หมด
เอาเบา เที่ยแม่งแม่งบาดหูไอ้สัตว์ดูหูขาดแล้วมั้ง
ถ้าเป็นกูมันต้องออกนะครับ
น่าอยากเป็นตัว
สำหรับกูนะ
เฮ้ยเฮ้ยโทรศัพท์กูวะ
นะครับกับ กับนเอก หนึ่งนาทีสิบวินาทีนะครับพอดีเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวไปดูคู่นาเต้กับนากอมมันต่อ
ไม่หือหรอกจริง
ไอ้เต้มึงเหยียบมาอีกดิ
มึงจะแกล้งเขาไหมวะ
เฮ้ยรูดลงไปตรงปลาย
เอ้ยอยู่เฉยดิ
เนี่ยมันต้องถอกถอกถอกก่อนถอกก่อน
เดี๋ยวดิ
มึงถอก
เออเนี่ย
ขอบยาเดี๋ยวคาดเออ
เนี่ยมันต้องถอกหัวก่อน
เอ้ยกูลืมตาไม่ได้
เออ
เออมันจะเนี่ยมันอย่างนั้นเนี่ย
เออถอกหัวถอกหัวเออ
เออ
เฮ้ยแล้วมันขาดอ่ะ
พอ พอแล้วพอแล้ว
อ๋อ
มาถึงเอวแล้ว
ไอ้เต้ฝั่งนึง
เฮ้ยกูลืมตาไม่ได้ว่ะ
โอ้ยเหี้ยใส่ขนาดนี้กูตายแล้ว
หันหลัง
หมาเนี่ยถึงออกไอ้สัตว์
เต้มาเต้ ไอ้เหี้ยเต้มีผมแต่ง่าย
ไอ้เหี้ยถ้าติดอ่ะแม่งลืมตาไม่ได้เลยเหรอ
เออเฉยๆนะ
อุ้ย ไม่ใช่ผมผมผมแข็งด้วยแล้วผม
เฮ้ยมันต้องแบ่งไปทางนี้บ้างมันยังไม่ใส่ไม่ได้เดี๋ยวมันขาด
มึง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 เหยียบมึงเหยียบ
ผมเยอะด้วยโอ้โหเยอะมาก
เออเออเนี่ยพอแล้ว
ใครบอกหัวกูเล็กวะ
ผมเยอะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่หูแม่งขวาง
เออหูเจ็บจริงเดี๋ยวคอยดูนะ
โอ้ยเอาเอาหลบลูกตาหน่อยเจ็บตา
เดี๋ยวแม่งบาดหูเดี๋ยวคอยดูนะอย่ามาดิถกหัว
โอ้ยหายใจไม่ออก
ไม่มึงมีวิธีนะ
ถ้าไอ้ก๊อฟยืนอ่ะมึงต้องอยู่เฉย
มึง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 
ค่อยๆค่อยๆอ่ะ
มึงทำเงี้ย
เออเออ
อะไรมึงแล้วกูแต่กูก็จะกูจะอย่างเงี้ย
ควย
เงี้ย
อะไรมก
กูต้องหันหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้า
ทางไหน
เอออ่าแล้วมึงก็กระชากเบาๆกระชากเบา
เกิด
ก็บอก
ไอ้
ขาด
เหี้ย
ขาดขาด
เฮ้ยมันไม่ออกครับ เคยตัด โอ้ยขอกูอ้าวอ้าวขอขอกูขอกูไอ้เหี้ย ขาดคอกูขาดแล้วเอา โอ้ยไอ้ก๊อฟมึงดึงไม่เป็นนะไอ้เหี้ย ไอ้ก๊อฟมึงดึงไม่เป็นหรอโอ้ยขาโอ้ยก๊อฟคอกู โอ้ยก๊อฟมึงดึงไม่เป็นไอ้สัตว์ โอ้ยโอ้ยเข้าเหงือกไอ้สัตว์
โดนเราอะ เราไปติดเล่นไงก็พี่ยันหัวไง
ไม่ได้เล่นกูกะออกเสือกเหยียบ
ไอ้แม่งแน่นจริงนะ
เหยียบออกทีเดียว
มันติดตรงนี้อะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ติดหูเว้ย มาตานี้อร่อยไหม
โทรให้มันเอามาให้ที่บ้านหน่อยดิ
น่ากินออกมายองเนส
แล้วบทลงโทษนะครับ บิดชิมทีมจุ่มนม มัสตาร์ด
อ๋อ พัสดุพี่
กะปิ แล้วก็พริกไทยนะครับ โอริโอโอริโอเราเอาไส้เดิมออก
ขอ
เป็นของเลยเหรอ
เบาเหอะ ขอร้อง
ไอ้คนให้เท่ากันคนให้เท่ากัน
ขอร้อง
ไส้ออกดิไส้ไส้ออก
เฮ้ยมึงมีกะปิมันจะไม่เผ็ดนะทีเนี้ย
เออปิด เอาเอาไส้ออก
สุดสุด ดีนะไม่ใช่กู
เอาหาอะไรปัดเอาไส้ออก
เหมือนติมเลยอ่ะพี่
อืมน่าจะอร่อยว่ะ
นี่ไม่จุ่มนม
โอ้โห
จุ่ม
ก็บิดชิมครีมจุ่มนมไง
อ่า
ชิมครีมนะไอ้ต้องชิมครีมนะเหมือนในโฆษณาเลยนะ
ชิมครีมให้หมดแล้วก็จุ่มนมแล้วกินกินให้หมด
ห้ามห้ามกัดเขาเลย ต้องชิมครีม
ครีมจุ่มนม
โอ้โหไส้โคตรหนานี่ไส้ให้ให้หนามาจาก
นะ
มากกว่าบริษัทอีกนะ
ไม่ไม่ไม่หวง
ให้หา
อืม
ชิมชิมตั้งแต่กินเค็มก็เรียกเป็นตลอด อืม อืม ผมผมเลยไหม
พูดอื่นอะ ของจริงว่ะ อันนี้เกิดรัดเวกัสดีกว่า
ตาเริ่มแดง
เหมือนชอบเหมือนชอบอ่ะ
โอ้ย
หนักหนักกว่ากินไม่ได้
ใช่เลยอ่ะ ใช่เลยอ่ะ ถ้าเกิดโรคไต โรคไตถามหาเบิกตังค์ลูกพี่ก่อนนะ ก็ตู้โบเบอร์เผื่อแก้เรียนมาโอ้โห กูเบี่ยวแม่งมาอยู่ที่คอว่ะ อืม ไม่ไหวอ่ะ มันเคยอยู่ที่คอเลยอ่ะ
อ่ะจบไปนะครับนี่ก็เป็นผลงานนะฮะมีไอโบหลายตัวเลยกระส่งไซส์สวยๆกันเลยนะฮะก็เป็นผลงานเหยื่อยางตัวใหม่ค่ายฟินด้วยยังไงฝากเหยื่อยางตัวใหม่ค่ายฟินไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเร็วๆนี้นะครับพบกันแน่นอนขอ test อีกสักพักนึงก่อนนะฮะแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับที่ชมคลิปของพวกเรานะฮะช่วยกันตั้งชื่อลงมาในคอมเมนต์ให้เราหน่อยนะครับเดี๋ยวน้าโต๊ดเขาจะเข้าไปเลือกนะครับแล้วก็ถ้าชื่อไหนโดนใจอาจจะมีรางวัลให้พิมพ์เข้ามาตั้งชื่อให้นิดนึงแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราลาไปก่อนนะครับชมคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะฮะสินค้าเหยื่อยางนะครับทุกรุ่นทุกแบบเลยอยู่ในเพจ FIN FROG Thailand รวมถึงเหยื่อตกปลาหน้าดินด้วยนะครับแล้วก็มีผลงานปลาช่อนแบบนี้นะครับลงไว้ในกลุ่ม FIN FROG Thailand ถ้ามีผลงานในส่วนของอ่าหน้าดินก็ลงไว้ในกลุ่มรวมพลคนชอบเยอะคลิปหน้าเราจะไปกันที่ไหนฝากติดตามด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ